นิทานเรื่องเมตตาอุปบารมีอานิสงส์แห่งเมตตาของท่านที่ปายนะดาบส ในอดีตกาลพระเจ้าโกสัมพิกะ ครองราชสมบัติในนครโกสัมพีแคว้นวังสะ มีพราหมณ์สองตน มีทรัพย์สมบัติคนละ80 โกฏ เป็นสหายรักกัน ภายหลังเห็นโทษในกามคุณ เกิดเบื่อหน่ายในฆราวาสวิสัย จึงแบ่งทรัพย์ให้บุตรภรรยาที่เหลือให้ทานแก่คนยากจนอนาถา ออกบวชเป็นดาบสอยู่ณป่าหิมพานต์ เที่ยวแสวงหามูลพลาหารเลี้ยงชีพอยู่ถึง50 ปี เมื่อต้องการจะลิ้มรสเปรี้ยวหวานมันเค็มบ้าง ได้เที่ยวไปถึงชนบทแคว้นกาสี ท่านทีปยนะดาบส มีเพื่อนคู่หนึ่งชื่อมนดบ เมื่อพระดาบสเข้าไปเยี่ยมจึงจัดการต้อนรับ ทำศาลาให้พัก ถวายปัจจัยสี่อย่างบริบูรณ์ พำนักอยู่ที่นั้น 3-4 พรรษา แล้วพากันไปยังเมืองพาราณสี อาศัยอยู่ที่ป่าช้าแห่งหนึ่ง ท่านทีปยนะดาบสอาศัยอยู่ที่นั้นพอสมควรแล้ว กลับมาพักอยู่ที่สหายมณฑปอีก แต่อีกองค์หนึ่งยังอาศัยอยู่ณป่าช้านั้น ต่อมาวันหนึ่ง โจรคนหนึ่งขึ้นบ้านลักทรัพย์ เจ้าของตื่นขึ้นก็ไปแจ้งตำรวจ พากันออกติดตามมาอย่างกระชั้นชิด โจรเห็นไม่ได้การจึงทิ้งข้าวของที่ลักมาไว้หน้าประตูบรรณศาลา ที่พระดาบสอาศัยอยู่ เมื่อเจ้าของกับเจ้าหน้าที่ตำรวจมาถึงที่นั้น พบสิ่งของต่างๆและพระดาบสในบรรณศาลา สำคัญว่าพระดาบสเป็นโจร จึงพากันเข้าจับกุม คุกคามด้วยคำหยาบคาย ซ้อมจนถึงกับบาดเจ็บ ขู่ตะคอกว่า ไอ้ดาบสถอย น้อยกลางวันทำเป็นดาบสผู้ทรงศีล กลางคืนออกเที่ยวลักทรัพย์ชาวบ้าน แล้วควบคุมตัวไปส่งราชสำนัก พระเจ้ากรุงโกสัมพี มิได้ทรงพิจารณาให้ถี่ถ้วนถ่องแท้ โปรดรับสั่งให้ลงโทษทันที เจ้าพนักงานเอาเหลาไม้ตะเคียนเสียบแต่ไม่เข้า พระดาบสเห็นกรรมในอดีตของตน เคยเอาไม้ไผ่แหลมปักกลางหลังแมลงสาบ ไม้หักคา แมลงสาบไม่ตาย เห็นว่าตนจะหนีกรรมหนีไม่พ้น จึงบอกแก่เจ้าหน้าที่ว่า ต้องเอาไม้ไผ่เสียบจึงจะเข้า เจ้าพนักงานทำตาม ดาบสเสวยทุกขเวทนาแสนสาหัส เลือดไหลโซมออกมาทางช่องเหลา เสวยผลกรรมนั้นอยู่ ต่อมาวันหนึ่ง ท่านทีปยนะดาบสคิดถึงสหายขึ้นว่า เราไม่ได้พบกันนานแล้ว ออกเดินทางมาเยี่ยม พอมาถึงกลางทางได้ข่าวนั้น ได้พบกันแล้วจึงถามว่า สหายไปทำผิดอะไรหรือ ท่านตอบว่า เราไม่ได้ทำผิดอะไรเลย ดาบสทีปยนะจึงถามว่า ถ้าเช่นนั้นท่านจะรักษาใจไม่ให้โกรธแค้นพวกนี้จะได้ไหม จึงตอบว่า เพื่อนเอ๋ยแม้เราจะถูกลงอาญาถึงเพียงนี้ แล้วก็ตาม เราก็ยังไม่โกรธคนที่จับเรา หรือพระเจ้าอยู่หัวที่โปรดให้ลงโทษเราเลย เราเจริญเมตตาภาวนาให้ท่านเหล่านั้นอยู่ตลอดเวลา ท่านทีปยะผู้สหายพูดว่า ถ้าเช่นนั้น ร่มเงาของผู้มีศีลเช่นสหายนี้ ย่อมเย็นสำราญแน่ ท่านจึงนั่งพิงหอกเหลาที่เสียบกายพระดาบสอยู่นั้น เลือดที่ไหลออกมาได้เปื้อนผ้าครองของท่านทีปยนะติดกรังไปทั้งตัว ขณะที่ท่านนั่งพิงเหลาอยู่นั่นเอง คนทั้งหลายจึงพากันไปกราบทูลพระเจ้าโกสัมพีให้ทรงทราบ พระองค์เสด็จมายังที่นั้น ตรัสถามว่า ท่านทีปยนะ เหตุใดท่านจึงมานั่งพิงเหลาอยู่อย่างนี้ ช่วยบอกโยมด้วย ท่านถวายพระพรว่า มหาบพิตร อาตมาภาพนั่งรักษาดาบทนี้อยู่ มหาบพิตรทราบหรือเปล่าว่า พระดาบสผู้นี้ทำผิดอะไร พระเจ้าโกสัมพีตรัสว่า ท่านทีปยนะ โยมยังไม่ทันพิจารณาสั่งลงโทษไป พระดาบสถวายพระพรว่า บพิตรพระราชสมภารเจ้า บรรดาพระราชามหากษัตริย์ ต้องทรงพิจารณาใคร่ครวญก่อนแล้วจึงทำ จึงจะสมควร พระราชาทรงทราบว่าพระดาบสนั้นไม่มีความผิด โปรดให้ถอนหลาวออก แต่ถอนไม่ออกเพราะกรรมเก่าของท่าน ท่านจึงบอกให้ราชบุรุษเลื่อยให้ขาดเสมอเนื้อ หลาวจะคาอยู่เช่นนั้น ด้วยกรรมของท่าน และพระราชาโปรดให้บำรุงพระดาบสนั้นตลอดไป ฝ่ายท่านทีปยนะดาบส เมื่อรักษาสหายจนดาบส จนสบายดีแล้ว ก็กลับมายังบ้านมณฑปอีก วันหนึ่ง มณฑปได้ทราบจึงออกต้อนรับให้อยู่ในบรรณศาลาของตน บำรุงด้วยปัจจัยสี่อย่างผาสุกโดยควร มณฑปพาบุตรและภรรยา นำเครื่องสักการะบูชาไปนมัสการพระดาบส ลูกชายคนหนึ่งชื่อยันทัต เล่นลูกข่างอยู่ท้ายอาสม ลูกข่างกระเด็นตกลงในโพรงจอมปลวก ซึ่งมีอสรพิษอาศัยอยู่ในนั้น เด็กชายยันทัตไม่รู้ว่ามีอสรพิษ จึงล้วงเอาลูกข่าง ถูกอสรพิษกัดมือ สลบลงไปณที่นั้นเอง มณฑปจึงอุ้มลูกชายมาวางตรงหน้าพระดาบส พูดอ้อนวอนว่า ท่านขอรับ ธรรมดาดาบสย่อมรู้จักยา และเวทมนต์อยู่บ้าง ขอท่านช่วยรักษาลูกของผมให้หายด้วยเถิดขอรับ พระดาบสตอบว่า เราไม่รู้จริงๆนะโยม อาตมาเป็นพระ เป็นหมอไม่ได้ มณฑปกล่าวว่า ท่านขอรับถ้าเช่นนั้นขอท่านได้ตั้งเมตตาจิต ช่วยลูกผมด้วยเถิด ท่านทีปยนะดาบสวางมือที่ศีรษะยันทัต แผ่เมตตาตั้งสัตยาธิษฐานว่า เรามีจิตเลื่อมใสอยู่7 วันเท่านั้น มีความต้องการบุญ จึงได้ประพฤติพรหมจรรย์ ต่อจากนั้นเราต้องทนประพฤติพรหมจรรย์มาถึง50 ปีเศษ ด้วยความสัตย์นี้ ขอพิษนี้จงคลายเถิด พร้อมทั้งตั้งสัจจะกิริยา ด้วยอำนาจแห่งเมตตาจิต พิษก็จะคลายออกจากกายไหลลงสู่ดินไป ยันทัตลืมตาเห็นบิดามารดาพลิกกายนอนเฉยอยู่ พระดาบสจึงบอกกับมณฑปว่า กำลังของเราทำได้แค่นี้ ต่อแต่นี้ท่านจงใช้กำลังของท่านบ้างเถิด มณฑปผู้บิดาจึงตั้งเมตตาจิต ทำสัจจะกิริยาว่า เราเห็นแขกมาถึงบ้าน บางครั้งไม่พอใจเลย แม้สมณพราหมณ์ผู้พหูสูตร ก็ไม่ทราบเรื่องนี้เลย คือเราได้เห็นพระมาถึงบ้าน เพื่อขอพักหรือขอบิณฑบาต บางครั้งเราไม่พอใจ จะให้พักหรือถวายบิณฑบาต แต่เราไม่แสดงอาการที่ไม่พอใจให้ปรากฏ เรานั่งแลดูด้วยสายตาที่แสดงความรักอยู่ แม้สมณพราหมณ์ผู้พหูสูตรก็ ไม่รู้ได้ แม้เราจะไม่ประสงค์ให้ทานได้ด้วยความสัตย์นี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ยันทัตลูกข้าเถิด พิษที่เหลืออยู่ก็ซึมเข้าแผ่นดินไป ยันทัตลุกขึ้นนั่งได้ มณฑปจึงบอกแก่ภรรยาผู้เป็นแม่เด็กว่า เธอจ๋า ต่อนนี้เธอจงช่วยกันรักษาลูกเราเถิด ภรรยาบอกว่า นาย ดิฉันไม่กล้าจะพูดต่อหน้านายได้ มณฑปตอบว่า จงพูดไปเถอะ ขอแต่ให้ลูกเราหายก็แล้วกัน นางจึงตั้งเมตตาจิต กล่าวสัตยาธิฐานว่า ลูกรัก อสรพิษมีเดชมาก ตัวที่กัดลูกนั้น แม่ไม่ชอบใจเลย พ่อของเจ้าก็ไม่แปลกกันกับอสรพิษนั้น แม่ไม่รักเหมือนกัน ด้วยสัจจกิริยานี้ ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ลูกยันทัตด้วยเถิด พร้อมกับสัจจกิริยา พิษก็หมดจากตัวเด็ก ยันทัตลุกขึ้นวิ่งเล่นได้ตามปกติ เมื่อลูกปลอดภัยแล้ว มณฑปจึงถามดาบสว่า ธรรมดานักบวชย่อมระงับกิเลสได้ด้วยฌานภาวนา ฝึกอินทรีย์มีจักษุเป็นต้น ให้หมดมลทินได้ นอกจากท่านทีปยนะจะฝึกใจประพฤติพรหมจรรย์อยู่ได้ เป็นอันไม่มี ท่านขอรับ ท่านเกลียดชังอะไรหรือ จึงฝืนใจประพฤติพรหมจรรย์อยู่ได้ ทำไมไม่สึกออกมาครองเรือนเล่า ท่านดาบสตอบว่า โยมณฑป คนมักติเตียนว่าคนที่ออกบวชด้วยศรัทธา แล้วกลับสึกมาครองเรือนนั้น ว่าเป็นคนเหลวไหล คนกลับกรอกเหมือนเด็กชาวบ้าน เราเกลียดถ้อยคำเช่นนี้อยู่ แม้จะไม่มีความปรารถนา ก็ต้องทนประพฤติพรหมจรรย์ต่อไป นี่เป็นฐานะที่วิญญูชนสรรเสริญ และเป็นฐานะแห่งสัตบุรุษ เราจะทำบุญด้วยเหตุนี้แหละ ท่านดาบสย้อนถามอีกว่า ท่านเลี้ยงดูสมณพราหมณ์ และคนเดินทางให้อิ่มหนำสำราญ ในเรือนท่านมีข้าว น้ำ สมบูรณ์ ใครมาก็กินได้ทุกเวลา เราขอถามท่านว่าท่านเกลียดคำอะไร แม้ไม่มีความประสงค์ก็ยังทนให้ทานอยู่ได้ มณฑปตอบว่า บิดามารดา ปู่ย่าตายาย ญาติพี่น้องของเรา เป็นคนมีศรัทธา เป็นทานบดี รู้หลักปราชญ์ เราอนุวัตตามธรรมเนียมของตระกูลนั้น คิดอยู่ว่าอย่าได้เป็นคนดัดจารีต ประเพณีของตระกูลนั้น จึงแม้มีศรัทธาเราก็ให้ทานได้ แล้วมณฑปจึงบอกภรรยาว่า แม่มหาจำเริญ เราได้กับเจ้าตั้งแต่เจ้าเป็นสาวรุ่น มีปัญญายังไม่สามารถ ตั้งแต่อยู่ด้วยกันมา เธอยังไม่เคยแสดงความรักให้ประจักษ์เลย เจ้าไม่รักเราเลย เธอปฏิเสธฉันอยู่ เราขอถามว่าเพราะเหตุใด เธอจึงทนปรนนิบัติฉันอยู่ได้ นางตอบว่า ท่านเจ้าขา แต่ไหนแต่ไรมา ภรรยาที่มีผัวบ่อยๆ ไม่มีในตระกูลนี้เลย ดิฉันประพฤติตามธรรมเนียมของตระกูล แม้จะไม่พอใจก็ทนประพฤติอยู่ได้ นางกล่าวเช่นนั้นแล้วก็คิดว่า ความลับเราไม่ควรกล่าวต่อหน้าสามีเลย เราได้กล่าวไปแล้ว เขาคงโกรธเรา เราจะขอขมาโทษต่อเขา ต่อหน้าพระดาบส เมื่อจะขอโทษจึงกล่าวว่า ข้าแต่ท่านมณฑป วันนี้ดิฉันพูดไม่สมควร ขอท่านจงอดโทษแก่ดิฉันด้วยเถิด เพราะดิฉันเห็นแก่ลูกยันทัต จงลบถ้อยคำนั้นเสียเถิด สิ่งใดๆในโลกนี้ จะรักเท่าบุตรไม่มีแล้ว ลูกเราได้รอดชีวิตแล้ว มณฑปกล่าวปลอบภรรยาว่า ลุกขึ้นเถิด ฉันไม่ถือโทษเธอต่อไป จงตั้งใจปฏิบัติโดยชอบเถิด แม้เราก็จะตั้งใจให้ทานด้วยศรัทธาต่อไป ฝ่ายพระดาบสก็ตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์ เพื่อพระโพธิญาณต่อไป ทุกฝ่ายต่างปรีดาปราโมทย์ในความประพฤติของตน นี้เป็นผลแห่งเมตตา เมตตาที่ท่านทีปยนะดาบสแสดงออกเป็นคนแรกในคราวนี้ จัดเป็นเมตตาอุปบารมี